อง มื้อนี้พามาปลูก กล้ายูคาพันธุ์ใหม่นะครับ สายพันธุ์ใหม่
พี ที เก้าหนึ่ง
พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง นะ
ส่วนผสมนั่นเนี่ย
เพิ่งมาส่งสดๆร้อนๆนะครับ บริษัทมาส่งโดยตรงเลยนะครับผม เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งกล้านะครับ ต้นกล้าเนาะอันนี้เป็นสวนของพี่ชายนะครับ ของทิดลอยเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ พี่น้อง ปาด
เอาออกมาดูที่
สี่สิบห้าวันเขามีสูตรบอกด้วย
ต้นกระดาษ
โอ้ต้น
สี่สิบห้าวันใส่สูตรสิบห้าสิบห้า
ต้นกระดาษ วิทเห็นบ่นี่
หกเดือนใส่สูตรสิบห้าสิบห้า
นั่นเห็นบ่
สองปีใส่สูตรสูตรเสมอหมดเลยครับ
โอ
นี่สูตรเสมอ้เบิร์ดนี่คือ คือเขาบอกวิธีห้ามใส่ยูเรียเป็นเด็ดขาด
เขามีฮอด แนะนำอีก โอ้ห้ามใส่ยูเรีย
ให้ใส่สูตรเสมอ
แมน
อันยูเรียมันจะในต้นอ่อน
ถึงว่าของเราอ่อนแอแหละแอแหละ
เออเห็นว่ามันอ่อน เจ้าใส่
ไปโทษเอาพันธุ์เขา
แมน
เฮ็ดนี่ครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเอาต้นถอดออกมาเบิ่งจากต้นหนึ่งเบิ่งดู มันเป็นจะไดมันมันคือมันคือยาวแต่คืองามงามแต่
ตัวนี้เกรดดี
จะล้มเลย
ปาดต้นใหญ่ต้นอัวคักแท้
นี่ครับพี่น้องเกรดดีกว่าเคเจ็ด
ปาดเถอะ
น้ำหนักดีแล้วก็ใหญ่กว่า
อ่า
สองปีนี่เทียบกันเลยสุดแต่ละ
ในศรีสะเกษยังบ่ทันมีไผปลูกนะครับ
มีครับบริษัทผมปล่อยมานี่
เพราะว่าบริษัท บริษัทเพิ่นแจ้งแล้ว มีอยู่เดชอุดมกำลังได้ตัด
นอกนั้นก็คือแถวสาแก้ว
สาแก้วครับอา สาแก้วครับ ตอนนี้สาแก้วสาเชิงเทรา
สาแก้วสาแก้วปลูกหลาย
ครับ ตอนนี้ ศรีสะเกษกำลังนะครับ นี่ละต้นแรกเลย
สวนแรกสวนแรกครับสวนแรก
กำลังสวนแรกนะครับนี่อ่า นี่
เอามารอกันสองร้อยต้นครับ
ปาด เบิงเทียบกันเบิงกับเฮดซีอ่ะ
เฮดซีเนื้อเยื่อ
โอ้ยเนื้อเยื่อเฮดซีพี่น้องเลย เบิงที่ละมันต่างกันเลยอ่ะ ปาดที่โถมันคือต่างกันหลายแท้ ฮะเมื่อนั้นปลูกมาแล้วนะครับ ปลูกเฮดซี แล้วก็สิมาปลูก พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง สิเบิ่งว่า สวนใด สิงามกว่ากันนะ สิเบิ่งนะครับ เบิ่ง ปาดเขาคือเฮ็ดดีแท้ เบิ่งเบ้าเขาใหญ่เนาะ เบ้าเขาก็ใหญ่เบิ่งแน่ยอดเขาน่ะ ปาดคืองามแต่ว่า สะอ่อนแต่ว่า ไปถอนออกได้บ่น่ะสวนพุ่น
เหมือนกันเลยดิสวนที่สวนที่ถอนออกได้ป่ะนี่
เออ ปาดนี่ ต้นสิบบาทก็บ่น่าเกลียดนี่เนาะ เบิ่งแน่ ปาดงามอีหลี
งามของเขาอีหลี
ฮะ
ของแท้
ถอนอันนี้ออกได้ไหมเนี่ย ล็อกเนี่ย
สุดยอดนี่ครับเฮดอ่า เค เจ็ด เนาะ
เคเจ็ดนี่เคเจ็ด
อันนี้เคเจ็ดเคเจ็ด
วันนั้นขวบแต่ว่าวันนั้นขวบของเขา
เค เจ็ด อ่าสิบเดือน งามของเขานะครับ งามอยู่ เค เจ็ด ของพี่สาว เพิ่นปลูกไปแล้วแต่ว่าเพิ่นอยากปลูกที่แน่ ผมเบิ่งแล้วเมตรคูณเมตร ปลูกที่แน่อยู่ เออ แต่ว่าทั้งพุ่นก็สิ ออกห่างแน่ น่าจะเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบทั้งนี้เมตรคูณเมตร โอ้จักว่าแบบใด อ่ะ นี่นะครับ อันนี้ เค เจ็ด ของพี่สาว ตัวนี้สวนแปลงนี่ของพี่ชายนะครับ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง บวก เอช ซี ฮะ เพราะว่าเพิ่น
ว่า
ปลูกบางหัน
ขาดตลาด
บางหันจักต้นกับสี่ร้อยต้นบ่
สี่ร้อย
สี่ร้อยต้น ไร่หนึ่งครับบ่พอ
ถอนอันนี้ออกได้ไหมเนี่ย เอาไปแซมพี่ธง
<laughs> ถอนเลยบ่
เออถอนออกเลยเอาให้ปลูกอันนี้
ฮะนี่
อันนี้ไปเลยนะหมด
แผนก ขุดหลุมนะครับอ่าโอเคพี่น้องเดี๋ยวผมจะ อีกจัก สองอาทิตย์จะคอยมาเบิ่งผลงานนะครับ
ว่ามันสิขึ้น
ว่าสีงามส่ำใดนะครับ สวัสดีครับ